Poker ไฮไลท์ที่จะพูดถึงวันนี้นะครับ คือไฮไลท์ Final Table Event ที่ 12 ค่าสมัคร 125,000 ดอลลาร์ No Limit Hold'em 7 Hand นะครับผม ซึ่งจัดแข่งที่ Triton Poker Jeju นะครับ ใน Final Table นี้มีคนไทยหนึ่งคนนะครับ คือโปรปุณณัตถ์เราได้เข้าด้วยชิปอันดับ 2 ผลจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นมาดูชิปนะครับ โปรปุณณัตถ์เราครับ มีชิปอันดับ 2 นะครับ ประมาณ 31 BB คนที่ชิปน้อยสุดนะครับ คือเคียร์รีนะครับ มี 6 BB และแดนสมิธก็มี 6 BB เช่นกัน มาถึงเงินรางวัลครับผมที่ 1 ได้สูงถึง 2,994,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 100 ล้านบาท ถึงจะจบอันดับ 8 นะครับ ก็ได้ 413,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 15 ล้านบาท เมื่อพร้อมกันแล้วไปดูไฮไลท์ hand กันเลย มากันที่ hand แรกครับ แดนสมิธครับ เหลือชิปเพียง 600,000 นะครับ ถือ A10 off suit เลือก all in ไปเลย หมอบวงมาถึง BB นะครับคริสบรูเวอร์ที่มี Pocket Queen รับอยู่แล้วนะครับ ไปดูกันที่ flop flop ตรงมาเป็น 968 แดนสมิธต้องการ A หรือ 7 เพื่อชนะนะครับ มาดูกันที่ turn ครับผม turn ตกมาเป็น 9 นะครับ สถานการณ์ไม่เปลี่ยนนะครับ A หรือ 7 นะครับ แต่ห้ามเป็น diamond และ river ตกเป็น King ทำให้แดนสมิธตกไปเป็นคนแรกใน Final Table นะครับผม และ hand ถัดไปครับเคียร์ลีนะครับ ถือ A8 off suit เหลือชิปเพียง 425,000 นะครับ raise ไปที่ 400,000 ก็คือเหมือนจะ all in เลยครับ และนี่ครับเวียร่าครับ ถือ Jack King จากตำแหน่ง small blind เลือก 3 bet นะครับ 675,000 ตรงนี้ call อยู่แล้วนะครับ ไปลุ้นกันที่บอร์ด A8 เจอกับ Jack King ครับ เวราต้องการ Jack King เพื่อชนะนะครับ และ flop ตกมาเป็น King King 7 เลยครับ แทบจะ drawing dead นะครับ มาดูกันต่อที่ turn ครับ turn ตกมาเป็น 5 เรียบร้อยครับ ตกไปอีกหนึ่งคนทำให้ตอนนี้เหลือผู้เล่นทั้งหมด 6 คนในโต๊ะนะครับ โปรปุณณัตถ์เรายังรอดอยู่ และนี่ครับเคียร์ลีที่ตกไปอันดับ 7 นะครับ ได้เงินรางวัลไป 540,000 ดอลลาร์ด้วยกัน และ hand นี้ครับ A King off suit ของเบนจามินทอรีนนะครับ raise ออกไปที่ 350,000 และนี่ครับคริสโตฟนะครับ ถือ A5 suited หมอบทิ้งไป ปุณณัตถ์ครับผมถือ Pocket Queen ชิปสองคนนี้พอๆกันนะครับ แต่ปุณณัตถ์น้อยกว่า 1 ล้าน
Just the hand before.
Pocket Queen ต้องเลือก 3 bet อยู่แล้วนะครับ 3 bet ไปที่ 850,000 สองเท่านิดๆนะครับ และ A King off suit All In กลับครับ ปุณณัตถ์ Snap Call
You never want to see it.
คลาสสิกนะครับ A King เจอกับ Queen Queen
This is
มาดูกันครับว่า Queen Queen กับปุณณัตถ์จะรอดหรือไม่ flop ตกมาเป็น Jack A Queen ปัก Queen นะครับ เบนจามินต้องการ10เพื่อเป็น straight
More importantly, the gut shot
และ turn ครับตกมาเป็น 8 ปุณณัตถ์เรายังรอดอยู่นะครับ นี่นะครับมีตุ๊กตานำโชค และริเวอร์ตกมาเป็น 5ทำให้ปุณณัตถ์ double up สำเร็จนะครับ มีชิปเพิ่มขึ้นมาเป็น7ล้าน3ด้วยกัน
Now has 40% of the chips in play.
และ hand ถัดมาของเบนจามินครับได้ A King off suit อีกรอบหนึ่งติดติดกันเลยนะครับ ครั้งนี้เลือก All In ไปเลยตั้งแต่ตำแหน่ง UTG หมอบวนมาเรื่อยๆนะครับ
What is
จนมาถึงมิกิตะครับ มิกิตะก็หมอบครับ และเวียร่าถือ Pocket Jack จาก Big Blind เลือก call นะครับ
In ace king.
มาดูกันครับว่าครั้งนี้จะรอดหรือไม่ flop ตกมาเป็น 223
Back to back hands.
เบนจามินต้องการ A หรือ King นะครับ
Is he just going to be out here and sit?
Turn ตกมาเป็น Queen ครับ ยังรอดอยู่นะครับ ของเวียร่า เบนจามินจะสอง hand แพ้หรือไม่ เรียบร้อยครับเบนจามิน A King สองตาทำให้แพ้ไปเลยนะครับ เวียร่าชิปเพิ่มขึ้นมา1,375,000 เบนจามินตกไปได้6นะครับ ได้เงินรางวัลกลับไป 686,000 ดอลลาร์ และ hand ต่อมาครับ เวียร่าครับถือ A Queen off suit จากตำแหน่ง Hijack นะครับ raise ออกไปที่ 300,000 ปุณณัตถ์เราถือ Pocket Jack นะครับ จากตำแหน่ง button และชิปเขาเยอะมากนะครับ เลือก three bet ออกไป 850,000 หมอบนะครับ มิกิตะก็หมอบนะครับ 94 off A Queen off suit ครับ จะทำยังไง ตรงนี้เขาอาจจะคิดนะครับว่าปุณณัตถ์ three bet bluff หรือเปล่า เนื่องจากชิปเยอะเป็นการกดดัน จึงเลือก all in นะครับ แต่ปุณณัตถ์มีจริงครับผม flip อีกรอบนะครับ
That's an alright hand to see when you get
A Queen off เจอกับ Pocket Jack นี่นะครับ เอาตุ๊กตานำโชคขึ้นมาวางก่อน
Have more than 50% of the chips in play.
flop ตกมาเป็น 334 ปุณณัตถ์รอดอยู่นะครับ ห้าม A หรือ Queen และแจ็คเรียบร้อยครับ Drawing Dead ปุณณัตถ์เราติด full house ที่ turn เขี่ยตกไปหนึ่งคนนะครับ ได้ชิปเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้มีสูงถึง 12 ล้าน เป็น chip lead ของโต๊ะนะครับ เวร่าตกอันดับ 5 นะครับ ได้เงินรางวัลไปเกือบ 900,000 ดอลลาร์ และนี่ครับคริสบูเวอร์นะครับ ถือ 10 Jack suited raise ไป1ล้าน4แสนนะครับ คือเหมือนแทบจะ all in นะครับ เหลือชิปหลังไว้ 250,000 มิกิตะครับ ถือ Jack Queen offsuit มีชิปเหลือ 2 ล้านนะครับ เลือก call ตามเข้าไปก่อนนะครับ
Big
แต่นี่ครับซวยแล้วครับคริสโตฟถือ A Queen offsuit นะครับ
Three-way.
ซึ่งมีชิป cover ทั้งสองคน
About to see
เป็น dominate ใน dominate อีกรอบนะครับ
to get us heads up.
เลือก all in ยัดเลยครับ สวยแล้วครับคริสบรูเวอร์นะครับ มีคนตามมาสองคนนะครับ 10 Jack suited
Brewer's got 250 back. There's just too much
เหลือชิปให้หลังเพียง 250,000นะครับ แต่ถ้าคิดในทางกลับกันนะครับ ถ้าได้ pot นี้นะครับ ชิปจะเพิ่มขึ้น 3 เท่านะครับ เลือก call นะครับ มิกิตะซวยครับ โดนหนีบแบบนี้ครับผม ต้องเล่นด้วยแล้วครับ มาดูครับว่าจะตกพร้อมกันสองคนหรือไม่
It's not. Actually has
ปุณณัตถ์เรารอลุ้นอย่างเดียวนะครับ
three ways.
three way นะครับ Jack Queen A Queen แล้วก็
Situation here, four-handed is
ten Jack ครับ
way all in.
ถ้าตกสองคนนะครับ ปุณณัตถ์จะเข้า heads up ทันทีนะครับ
That covers both.
ตรงนี้เราต้องลุ้นให้ A Queen ชนะนะครับ เพื่อให้ปุณณัตถ์ได้เข้า heads up และ flop ตรงมาเป็น 536 บอร์ดต่ำอยู่นะครับ มิกิตะต้องการแจ็คครับ คริสต้องการ 10 ครับ
Three-way shove
และ turn ครับ ตกมาเป็น A ครับผม
Both
เรียบร้อยนะครับ Drawing Dead เลยครับ
the club.
คริสโตฟครับกำจัดไป 2 คนในตาเดียว
Brewer's face
ทำให้ตอนนี้เหลือผู้เล่น 2 คนนะครับ คือโปปุณณัตถ์และคริสโตฟ
Six-figure buy-in
นี่นะครับ โปปุณณัตถ์กับคริสโตฟชิปพอๆกันนะครับ9ล้าน6และ 9 ล้านไป heads up กันครับ hand นี้นะครับ ปุณณัตถ์ 7-3 เลือก call ตามเข้าไปเฉยๆคริสโตฟนะครับ ถือ Jack 2 suited
Stretch
ไปดูกัน flop ครับ flop ตกมาเป็น 3 4 King คริสโตฟติด flush draw นะครับ ส่วนโปปุณณัตถ์เราติด bottom pair คริสโตฟ check นะครับ check ด้วย flush draw ส่วนปุณณัตถ์นะครับ มี bottom pair ครับผม ใน heads up ค่อนข้างโหดนะครับ เลือก bet ออกมา 200,000 1 BB นะครับ หรือประมาณ 1 ใน 3 pot มาดูกันครับว่าคริสโตฟจะทำยังไง คริสโตฟที่มี flush draw ครับเลือก raise นะครับไป 800,000 ตรงนี้ปุณณัตต้องคิดนะครับว่า hand ที่เป็นไปได้ของคริสโตฟคืออะไรบ้าง อาจจะมีโอกาสทั้งเป็น flush draw หรือเป็น open end นะครับ หรือ gutshot ก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะ raise ตรงนี้
Backdoors and seven of hearts.
นี่นะครับ หลังจากคิดแล้วนะครับ เลือก three bet ใส่นะครับ
Horrible.
1.6 ล้าน
And he blocks a little bit of value. Basically, on the flop, king 4,
เป็น min raise นะครับ
3 hearts.
ตรงนี้คริสโตฟที่ยังคงมี flush draw และ backdoor straight นะครับ เลือก call ตามเข้าไปเพื่อดู turn และ turn ตกมา A นะครับคริสโตฟเช็คอีกรอบ
Second half.
ปุณณัตเช็คด้วยครับ และริเวอร์ตกมาเป็น 7 ครับ ตรงนี้ถ้าถือ 5-6 เป็น straight ไปแล้วนะครับ แต่ปุณณัตเราครับมี 7-3 เป็น two pair คริสโตฟไม่ติดอะไรนะครับ จับชิปแล้วครับ นี่ครับ บัฟครับผม
So Christoph manages that 50
เหลือชิปให้หลัง 50,000 นะครับ
close to a 2x.
เป็นการบัฟที่ใหญ่มากครับ
Jack. Into river 2 pairs.
ปุณณัตต้องคิดแล้วครับว่า two pair จะรอดหรือไม่
Of course.
ที่ pair นะครับ อาจจะมี 5-6 นะครับ ที่มีเล่นเวนั้นได้ หรือมี King A อะไรเงี้ยครับ
Fold.
เลือก call นะครับ
Checking.
คริสโตฟสายหน้าเลยครับเหลือชิปเพียง
Can't fold.
50,000 นะครับ
And Punat
ส่วนปุณณัตมีชิป
has
18 ล้านครับผม
6 million chips.
คาดว่า hand ถัดไปจะจบนะครับ
Is down to a quarter of a big blind ante.
มีไม่ถึง big blind นะครับนี่ครับต้องโยนเป็นการ all in บังคับ all in นะครับคริสโตฟมี 13 offsuit ส่วนปุณณัตนะครับ ถือ King 9 offsuit
10-3 offsuit. He does.
และ flop ตกมาเป็น King 7-2 โอ้โห ปุณณัตแทบจะชนะ 100% แล้วนะครับ
This champion.
และ turn ตกมาเป็น 6 Drawing Dead แล้วนะครับ
Six
ทำให้ปุณณัตได้แชมป์รายการนี้ไปนะครับผม
Christoph's face.
เป็นถ้วยไททันที่ 3 ของโปรปุณณัตเรานะครับ และยังคงได้เงินรางวัลนะครับ 2,600,000 ดอลลาร์นะครับ เนื่องจากทำการดีลกันตอนเหลือ 2 คนนะครับ
The sportsmanship.
เกือบ100 ล้านบาทอยู่ดีนะครับ เก่งมากๆครับผมโปรปุณณัตเรา รับชม recap สักครู่หนึ่งนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Highlight Final Table Event ที่ 12 ค่าสมัคร 125,000 ดอลลาร์ No Limit Hold'em 7 Hand ทาง Twins Poker นะครับ ขอแสดงความยินดีกับโปรปุณณัตถ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ได้คว้าแชมป์ในรายการนี้ ซึ่งเป็นแชมป์ที่ 3 ใน Triton Super High Roller Series ของโปรปุณณัตถ์เองนะครับ และยังคงได้เงินรางวัลนะครับ ไปสูงถึง 2,594,555 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 92 ล้านบาทนะครับ หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ